เจอกันอีกแล้วกับช่องปุ๊แม่บ้าน HI-END แต่วันนี้ปุ๊มากับ02
สวัสดีครับผมเด็กมันสองครับพี่
เฮ้ยไอ้ย่างสากหลายรอบเลยไหมล่ะไอ้เห็นไอ้นี่ไหม
เฮ้ย ทั้งไอติมตอนนี้แหม่
แมนพี่เดินผ่านตั้งแต่เช้าแล้วนะตอนนี้บ่ายแล้วถังมันก็ยังอยู่ขึ้นไปดูให้พี่หน่อยไอ้เบื้องน้ำ
ไม่ใช่มันหมดแล้วติ
เฮ้ย
เดี๋ยวปะไงไม่ได้เอาไปไหนเลยเห็นตั้งแต่เมื่อวานก่อนละ
เออ เอาไปเห็นอย่างว่าโอเคไอติมไหม
ไหนอ๋อ
เอา
นี่
จะกินกันเหรอ
ก็กินแต่ว่ามันเหลือเยอะมากเลยนะเกือบเต็มถังเลย
เอาเมื่อวานขายไปแล้วนี่
เหรอ
ใช่
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้มันเหลือนี่ไหนดูดิ
เอากินของหวานก่อนกินข้าวตัวล่ะ
เออว่าเหลือเยอะ
เหลือเยอะเลย
พี่เดี๋ยว
ครับ
เอาไปแจกไหมมันแจกได้
มันจะดีเหรอ
แจกได้เพราะว่าเมื่อวานเห็นคำรูคือเอาไปขายแล้วชุดหนึ่งอันนี้คือมันเหลือ
เหลือ
เราไปแจกได้นะ
เราต้องขอน้องอูดกับคำลูกก่อนบ่
เขาขายเรียบร้อยเขาจัดการแล้ว
แต่ปกติเราก็ต้องขอน้องอูกับคำลูกก่อนไหม
เราเอาไปถ่ายคอนเทนต์เขาไม่ว่าเชื่อพี่มันได้เอาไปแจกได้
เชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์
เยอะเยอะเลยหลายเปอร์เซ็นต์
แต่มันก็น่าสนใจนะ
เออเดี๋ยวพาไปแจกเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงพี่คุยกันไปแป๊บนึง
เออไปซื้อข่าวแต่
ครับไปเซเว่นกัน
เราจะให้มันตั้งโคโลอยู่อย่างนี้ได้อย่างไร
มันก็จะเสียได้ของเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปทำประโยชน์ให้กับประชาช้น
ใช่ โอ ครับ
ไปเลยกัน
ไม่ยัง
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวมาเขาสิเอารถเพื่อนไปเลยเตี๋ย
รถเป็นว่างบ่ล่ะเบิ่งก่อน
เขารถเพิ่นไปเพิ่นก็สิหูตัว
โอ้โอ้โอ้
ฮะ
เอารถเพื่อนไปมันอันตรายปะ
เป็นยัง
ไอเอารถเบนซ์ไอมา
อย่าว่า
แต่รถเบนซ์ไหนคันท่องๆนี่บ่
ได้รถเบนซ์อยากเห็น
บอหลังคาแดงๆหันเดียวเห็นบ่
ไม่ต้องมาตัว
เนี่ยเบนเปิดประทุนนะเนี่ย เข้าไปกัน3คนนี่บ่มีผู้ใดรู้จักเขาเด้เราต้องเอายูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงไป
อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น
ผู้ใดเหลืออยู่ในสตูแน่เขาประชุมกันหมดเลยตรงคนของถาไอ้บ่02กับมาโอะคนของถาไอ้
ได้เลย
เดี๋ยวไอ้ติไปหายูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงมาอีกสักคนหนึ่งผู้ใดเหลืออยู่ในนั้น
ใครอยู่ห้าง
ไปคนของเดี๋ยวไอ้มา
ได้ไหม โอเคจบ
มันบ่มีผู้ใดอยู่เลยมาโอะ
เงาอีกแล้วสองคนเท่าบ่
วิไปแต่เฮามันกับบ่มวนแล้วไปแจกผู้ใดสิกล้าเอาล่ะไม่มีใครรู้จักเลยไหม
แล้ว บอสอะไรไม่อยู่เลย
ไม่เขาประชุมกันหมดเลยเอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวยูทูบเบอร์เขาประชุมทำไมเราไม่ได้ประชุมวะ
เราไม่ใช่ยูทูบเบอร์หรือเปล่า
ว้าว
ใครอ่ะเฮ้ย
mr peud คุณจะไปไหนคุณทำไมซื้อของเยอะแยะไปถ่ายงานเหรออุ้ย
ถ่ายงาน
คุณถ่ายตอนไหน
นี่จะมาถ่ายแล้วเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวเราขอเวลาคุณแค่ชั่วโมงเดียว
ไม่ได้ผมจะไปถ่ายแล้ว
แป๊บเดียวไอติมยกขึ้นรถแล้วเราจะไปถ่ายแจกไอติม
ไอ้
พี่ก็ไปสิผมจะไปถ่ายคลิปผม
อุ้ยมันจะขาดยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงในสตูได้ยังไง
เดี๋ยว ใช่
มีชื่อเสียง
ใช่ ใช่
กูตกแล้วตอนนี้คนอื่นเอาไป
<laughs> มี
มา
เราไปแต่เรากับไอ้สองอะมันไม่มีอะไรไงมันต้องมีคนแบบหน้าตาด
พี่ไม่สงสารเด็กกับคนแก่เหรอ
ี เอางี้เอาสั้นๆนะเราไปแจกโรงเรียนมัธยมอะไปป่ะ
ไปจากโรงเรียนมัธยม
เออ
มีผู้หญิงไหม
มีดิ
ฮะ
เดี๋ยว
ขึ้นรถเลยคน
รออะไรล่ะประจำที่เลยไหมล่ะ
ไปไม่ต้องถ่ายแล้วกูวันนี้
ไปช่วยเราถ่ายกลับมาเราไปช่วยคุณถ่าย
อ่ะฮะ
เมื่อวานนี้คำรู้อ่ะเขาไปขายแล้วไม่ขายไม่หมดไงมันไม่มีฝีมือเหมือนพวกเราไง
อ๋อถูกมันไม่มีหัวกันตลาด
เราเอาไปแจก ได้หน้าฟรีๆเลยนะ แล้วมีคุณไปด้วยยังไงก็แจกได้แจกหมด
อ๋ออันนี้คือพี่ซื้อต่อมา
เขาให้มา
อ๋อเขาให้มาด้วย
แม่เขาให้มา
เอาของเขาไปแจก
ตั้งเอาไว้แล้วมันก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อไง
มาทำไมไปกันแค่นี้อ่ะ
ไปแค่นี้แหละ
ไอ้คนอื่นๆไปไหนอ่ะ
เขาประชุมกัน
อ๋อเหรออ๋อมันไม่ดังพอ
ใช่ใช่ใช่เขาไม่ดัง
มันไม่ดังเท่าผม
ใช่
ก็เลยเอาผมไปซะเลย
ใช่แล้ว
โอ้ดีแล้ว
ถามจริงวันนี้คุณรู้ไหมว่าเขามีประชุม
ฮะ
คุณรู้ไหมว่าวันนี้มีประชุม ไม่เขาก็ประชุมซีเรียสเรื่องของเขาแหละเรามันแบบลอยลำแล้วไงไม่ต้องเข้าประชุม
อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อเขามีประชุมกันกูไม่รู้ไล่กูออกหรือเปล่าวะ
ถ้าคุณออกเราก็ไม่เหลือแล้ว
เอาค่อยว่ากันไป
ไป ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถรถ
ไอติมจ้าไอติ
ยัง
มอ๋อโอเค
เราเขาจะไปแจกไอติมไม่ใส่นี่
อันดับแรกเขาไปโรงเรียนลงรถอันดับแรกเขาไปโรงเรียนสามเหลี่ยมก่อน
ช่วงนี้เขากำลังเลิกเรียนนะ
ตรงนี้มันโรงเรียนประถมไม่ใช่เหรออันนี้บอกมามัธยมอะไร
เวลาหมอเจาะ
ถมมันก็เป็นมัธยมดิ
นี่จะเอา ผมติดคุกหรือเปล่าเนี่ย
ไปขอพี่เขาก่อนเขาขายอยู่
มาแจกไอติมมาแจกไอติมอยากกินไอติมมาร้านนี้ ไอ้จัดนี่เขานี่เลยเขานี่หน้าโรงเรียน
เสียบเสียบเลยเสียบ
ไป
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
มาแจกไอติมมาเลย
โอ้โห โอ้โห
ดีแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวหยุดก่อน
ต่อแถวแล้วต่อแถวเลยครับผม
ครับผมเราจะแจกแค่20
แต่
คน หญิงหนึ่ง เฮ้ยเข้าแถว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 ระวังรถด้วยลูก
อย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันให้ได้แค่20 คนนะ
ไม่ได้อะไรแล้ววะพี่
ไม่รู้แล้วกูไม่ได้นับเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาไป พี่ปูนับด้วยนะ20 คนนะ
พี่ผมเคย
ตอนนี้ไปประมาณ5ถ้วย
ติดตามพี่ด้วย
อยากได้อีกเยอะอยากได้อีกเยอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ติดตามตอนไหน
อ่ะมีเลิกลักแล้วหนึ่ง
10 เดือนแล้ว ลงช่องไหมเนี่ย
ลงสิคะ
ลงทำไมอ่ะ
เอา มันจะที่เดียวหมดเลยเนี่ย
ชิดขวาหน่อยเด้อลูกเด้อชิด
20 คน20 คน
ทุกคนใช่ไหม
20 คนเท่านั้น
ตอนนี้ประมาณ
เฮ้ยเยอะไป เยอะไปแล้ว
จะ10 คนแล้วตอนนี้
เอา20 คน20 คนไม่พี่กันไว้20 คนเพราะว่ามันมีแม่แกขายไอติมอยู่ตรงนั้นไงมันจะไปทาบลายเขาเอารออะไรล่ะพี่รีบตักสิครับ
โอ้ยคุณก็เมื่อยไปแล้วไปออกได้แล้วออกได้แล้วออก
ได้แล้วออกเด้อระวังรถด้วยเด้อ
มันจะเป็นไอติมสไตล์ใหม่นะน้องย้อยๆไปหน่อย
คล้ายๆเจลาโต้
เหนียวเหนียวหนึบ
เอาไม่รอตักอะท่านนี่ครับ
วิ่งมาไม่กินเลยค่ะ
อุ้ยลูกสาวแม่
5 คนอีก5 คน
5คนสุดท้าย5คนสุดท้า
เดี๋ยวพี่ ขออีก5 คนขออีกแค่5คนนับไปเลย
ย 1 2 3 4 5ถึงน้องผู้ชาย
1 พอแล้วอีก 5คนอีก5คนพอนะครับ2มากลุ่มเดียวกันกี่คนวะ
3 คนครับ
เอ๊ะสามนับยังไงว่า3คน1 2 3ซ้อน 3คันไปนี่มันเป็นไอติมสไตล์ใหม่มาแบบเป็นก้อน
ไปกินด้วยกัน
นี่กินกันกิน3 คนเลยนะอันนี้เอาจัดเต็มที่
ไปกินด้วยกันพอละ
อันนี้มากี่คน2คนไป2คนไปกี่คนเรากี่คน3คน
โอเคครบแล้ว
สงสารน้องตัวเล็กอ่ะน้องตัวเล็กกินด้วยกันได้ไหมลูกตัวเล็กมากี่คนลูกมานี่ดิมานี่ดิ
เอาไหมเอาไหม น้องน้องน้องมานี่ 4 คน
กลุ่มหนูมากี่คนลูก
4 คนนี่
4คนนี้มา
4 คน 5 คนนะ
กินด้วยกันได้ไหม4 คน 5 คนได้
ช้อนไปเลย กินด้วย
ไปกินด้วยกัน
นี่เลย
กันลูก
นะไปกินด้วยกันนะ
โอเค
ไม่บอกแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวไปแจกข้างหน้าก่อน
วันไหนยังไง
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวแวะเข้ามาอีก
มีใครจะถ่ายรูปอีกไหม
3 2 1แค่ไปแล้ว
bye bye หน่อย bye bye ใส่กล้องหน่อย
เจอกันเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่
ที่ต่อไปเราไปหาพี่วินมอไซค์กันเพราะว่าตั้งแต่แจกของแจกข้าวอะไรเงี้ยเราก็มีแต่ไปโรงเรียนกันโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้แต่เรายังไม่เคยไปที่แปลกๆเลยตรงไหนมีวินมอไซค์วะ
ไม่รู้อ่ะ
เซ็นทรัล
มีเซนทรัล
เย้เดี๋ยว
โอ้ย
งั้นเดี๋ยวปูจะพาทุกคนไปเที่ยวเซ็นทรัลกันนะจ๊ะ เนี่ยสภาพรถติดสภาพรถติด
ไม่ใช่สภาพรถติดอะสภาพรถพี่เป็นอะไรตอนนี้น็อตหลุดอะไรหรือเปล่าเนี่ยพี่ปุ๊
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงพี่วินมอไซค์พี่แจกไอติม
แจกไอติมครับไอติมครับไอติมมาครับ
เอ้ ยเขาดีใจมาเลยครับผม
มาไอสองเข้ามาเนี่ย
ไอติมเย็นๆอากาศร้อนๆแบบนี้
มา
โอ้จัดเลยเรามีถ้วยกับมีโคนเลือกได้เลยนะครับ
เอาแบบไหนครับโอ้โหแบบโคนไปก่อนได้ไหม หาซึมเบิดแล้ว
เอาถ้วยก็ได้อ่ะ
เอาถ้วยไปก่อนครับ
นี่นะครับช้อนหยิบได้เลยครับแจกไอติมครับถ้วยละ50ถ้วยละ50ถ้วยละ50ครับพี่ อ๋อฟรีฟรีครับมาเลยครับ
ใช่เลยใช่เลย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อ๋อ ร้อนๆพอดีเลยนะพี่นะ
อากาศร้อนๆหาอะไรเย็นๆหน่อยครับ
ปั้นได้ครับพี่ปั้นได้
รู้สึกดีป่ะจากที่เราทำชั่วมานานแล้วเรามาทำบุญแบบนี้
ได้แล้ววันนี้อากาศร้อนมากเลยแล้ว
เติมได้นะครับคิดเพิ่มลูกละ20
เฮ้ยไม่ใช่ดิไอติมจ้าไอติมจ้า
เอาเหรอ ไอติมไหมครับ
แจกฟรีเลยจ้า
ฮะ
ไอติมครับ
พี่ไอติมฟรีพี่
ผู้ชายแจกฟรีเอ้ย
ผู้ชายเสียตังค์
กูจะเล่นมุกซะหน่อย กูก็ไม่พูดผิดสักคำแรกแล้วผู้ชายเสียตังค์ผู้หญิงแจกฟรีครับ มีช้อนครับหยิบได้เลยครับ
ช้อนอยู่ไหนอ่ะ
โอเคคนสุดท้าย
ช้อนหมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปต่อแล้ว
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวต่อไปเราแจกเป็นคนไป
ข้างหน้า
เอาโคนอะไรพี่ปุ๊
หน่อยนะคะ
ไปพี่ปุ๊เราต่อเลย
ไปไหนต่อ ฝั่งนู้นก็มีนี่
แปลงหน้าเลยเจอใคร
ห่าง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 ใต้หมดแล้ว
ฮะ
ห่างห่างห่าง
รถถอยพี่รถถอยรถใหญ่รถใหญ่
รุ่นเขาหลังใหญ่ก็ได้
นี่ไงนี่ไง อ้าว อ้าวรถล้างซะละ
ไอติมไหมครับแจกไอติมครับ
เหลือแต่รถ
เรียนติมแล้วครับ
ไอติมแจกไอติมครับ
ไอติมไหมครับไอติมเย็นๆนะฮะ
แจกไอติมครับ
มาเลยครับ
ไอติมฟรีพี่มาป่ะไอติมฟรี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คร
มาเลยคัรับ
บ นี่เลย
แจ๋วเลย
นี่เลย
อากาศร้อนๆพ่อ
นี่ครับ
ครับผม ขายไม่ดีนะครับเลยมาแจกกะมาแจกอยู่แล้วครับตอนแรกเต็มนี่เลยเราแจกไปเกือบหมดแล้ว
โอ้โห ไอ02ตักจนคล่องเอาดิไอติมจะไอติมกะทิไอติมกะทิพ่อ
ไอ ติมกะทิครับ อร่อยมากพ่อ ครับมาเลยครับมาเลยครับ
พ่อนแล้วแต่เนาะมือนี่แม่
ครับ
พ่อน
ฮ้อนเริ่มอีกแล้วสองสามมื้อฝนก็ตกเขาเจ้าว่า
ฮ้อนไหมฝนตก
ครับผมขอบคุณครับพ่อเดี๋ยว
เอาไปเห็นแล้วป่ะเอาไปเห็นแล้วป่ะท่านป่ะห่อนจังสิปันกันกินปันกันกินไปละครับขอบคุณ
พ่อไปแล้วครับเดี๋ยวไปข้างหน้าต่อพ่อครับผม
ไป
ไปแล้วลุยต่อ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูศาลหลักเมืองขอนแก่นกันนะจ๊ะ
มาเลยครับไอติมครับ สองเลยทำหน้าที่ต่อ
ไปเลยแจกช่วยกันแจก
ครับเที่ยวเพื่อนมาเอาไอติมครับผม
ร้อนร้อนร้อนมากินไอติมฟรีกันจ้า
นี่เหมือนกันเลย
นะแจกซื่อๆนี่แหละ
ว่างครับคุณว่าง
เงินมันเหลือ
เงินมันเหลือ
โอ้ มันเหลือน้อย
และตอนนี้คือบรรยากาศของศาลหลักเมืองขอนแก่นนะครับนี่ครับ
สวยเลย
เราจอดแจกไอติมทุกที่ไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็เราก็จะจอด
ใช่ใช่แต่ภาษา
ใช่ใช่ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วหมดละ
จากที่เราจะมาเล่นๆเป็นเรื่องจริงแล้วทีนี้ไปแจก
เริ่มจริงจัง
เริ่มจริงจังเฮ้ยภาพพจน์คนดีเริ่มมาสิงเราแล้ว
เริ่ม แต่ว่า
อะไร
ไม่มีอะไรหรอกเราค่อยกลับไปสตูค่อยว่า
แกกังวลใช่ไหมว่ากลับไปแล้วซีโอจะว่ายังไง ลองมาทำความดีเรามีหลักฐานเรามีหลักฐานมาทำความดี
เป็นคอนเทนต์แจกไอติมจริงๆ
อย่าพูดดังเดี๋ยวไอตัวมันรู้
เราไปแจกใต้สะพานต่อ
ได้ใครร้อนใครเหนื่อยเราแจกไอติมเพราะว่าไม่ใช่ไอติมเรา
อะไรอ่ะ
นี่ไงเรามา
ไอติมเราคำรู้จัดแจงมาให้แล้ว
ใช่ใช่
มันจะหมดไหมวันนี้
หมด
ว่ะใกล้หมดแล้ว
แจกสักอย่างไป
วันนี้เราไปแจกคนงานตามแคมป์
ใช่ใช่ใช่มา
เอามาห้าอันผมอันนึงไอติมไหมครับไอติมไหมครับไม่สนใจ
ไม่ได้
ไป ไอติม
เฮ้ยใจร้อน
คุณลงมาไหม
เดี๋ยวผมไปด้วยไปก่อนเลยเดี๋ยว
ไปด้วยกันเวลาจะโดนด้วยกัน
เดี๋ยวผม
ไอสองเฝ้ารถ
ไอสองขับรถหนีเนาะ
เจอกันที่สตู
เว้ยจะบ้าเหรอ ทำชั่วมาทั้งปีทำดีบ้างสักทีเถอะน้อง
เดี๋ยว
พี่ครับ
ไอติมครับมาแจก
แจกครับ
ไอติมไหมครับ
เนี่ยพี่อยู่บนรถนี่ไงมีใครว่างไหมถือไปดิไม่ได้เลยมีใครมารับก่อนไหมจุ่มจุ่มไว้จุ่มจุ่มไว้ขอบคุณครับโอ้เชื่อดิ
เข้าไปไม่ได้นะพี่ เอาไม่มีมือเอาเป็นเรื่องแล้วทีนี้
ไอ้สอง
ไอ้สองไปไหนแม่ค้า
ตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ย
มันขับเป็นเหรอล่ะ
เอาไงดีวะอันนี้ ไอติมเปล่าโอ้โหเราตักมาเลย
แต่ว่าอย่างเยอะเลย
โอ้ยเราอย่าย่อท้อในการทำความดี
ไม่นี่ใต้สะพานเราไปจ่ายตรงนี้ก็ได้นะ
เฮ้ยนี่เหรอใต้สะพานที่เราไป
ไปงั้นเราขี่ไป
ไป
น่าจะไม่ได้อะไรหรอกมั้ง
ให้ไอ้สองขี่มาได้ไหม
ขับไม่เป็นก็ยังจะขยันแกล้งเนาะ
เอ้ามันหยุดไปแล้วมันก็ไปไง
โอ้โหเฮ้ยพี่สยางน้อง
พี่กลัวเหรอพี่กลัวเหรอ
โอ้ยติมละลาย
ไปเถอะตรงนี้มันเหม็นมาก
ไม่
พี่สยาง
ไป
คนงานที่ทำงานอย่างนี้ก็น่าสงสารเขานะ
โอ้โหเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะอุ้ยเสียดายจังเลยกินไม่ได้
กินปุ๊บเลย ไอติมไหมคะ
พ่อไอติมไหมพ่อ
ฟรีฟรีฟรี
แจกฟรีครับ
ฟรีฟรี
แน่
เขาเอาหรือไม่เอานะ
ติมไหมครับ
เอา
มาเอาไอติมมา
ไอติมไหมเอาติมบอ
เอาอยู่แล้วแหละ
<laughs> น้องก็ยังงงๆ หนูจะเลอะไหมลูก
ไอติมกะทิอร่อยอร่อยขอบคุณจ้า
เอาทิชชู่ให้น้องเอาทิชชู่ได้ไหมคะเผื่อมันละลายขอบคุณมากครับ
อ๋อขนุนเหรอครับขอบคุณครับ
แลกขนุนไอติมแลกขนุนขอบคุณครับพ่อ
พ่ออีกไหมครับพ่ออีกไหม
เอาไว้อีกก็ได้ครับพ่อ
พอดี ให้เท่าแก่ตังค์
อ๋อ
ได้ครับเอา
ได้เลยครับ
ได้ครับเอาไปเลยขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับพ่อไม่มีช้อนเลยพ่อ
กินได้เลยครับพ่อกินได้เลย
ช้อนหมด
ครับ
เลยพ่อ
บ๊ายบาย
ครับผมครับ
โอ้คือเมื่อกี้พี่เมาไปแจกไอติมแล้วพ่อก็ให้ขนมมาด้วย
ได้ขนุนมาด้วย
เมื่อกี้พ่อน่ารักมากตอนเราจะมาพ่อบอกบ๊ายบาย
เพราะว่าอะไร เอ้ย
บ๊ายบาย
พ่อก็น่ารักอ่ะไป
มา
ต่อเรา
ข้างหน้ามีอีกไหมเนี่ย
เนี่ย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายพ่อโหเขาเป็นแบบว่า อาณาจักรเขาเลยนะเนี่ยหมู่บ้านเขาเลยเนี่ย
เพิ่งเคยเข้ามาบรรยากาศตอนกลางวัน
ข้างหน้านี่ไง
ใช่ไหมไปสอง
ไอติมไหมจ๊ะไอติมฟรีจ้ะมาแจกไอติมฟรี
ไอติมไหมคะพ่อ
มาจ้ะมีใครแถวนี้อีกไหมจ๊ะพ่อไปเรียกเขามากินไอติมฟรีมาแล้ว
แจกไอติมครับพี่
มาเลยครับไอติมกินเลยครับไอติมฟรี
ไอติมฟรีครับ
เอามาโอตักมาโอตัก
ครับ
ครับ เอาอีกได้นะครับสองอันได้ครับไอติมครับไอติมครับฟรีครับแจกฟรี
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
ครับโอ้ดีเลย
นี่เลยอากาศร้อนๆอากาศร้อนๆ
มาเลยครับเหลืออีกเยอะครับ โอ้ตกใจไม่ต้องตกใจครับคนครับคน
ไอติมไหมพี่
ได้ครับสองได้ครับ
ได้เลยเอาเผื่อกันไว้เลยเอาเผื่อกันไว้เลยจ้ะอีกเยอะเลย
หมดยังของเรา
ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ครับ อร่อยไหมพ่อ
ขอบคุณครับ ได้จะได้เอาไปเผื่อคนในบ้านไม่ได้มาเอาไปเผื่อกันเลยนะจ๊ะน้องไอติมไหมน้องเอาเลยครับเอาไหมล่ะเราเอาไหมล่ะเอาเหรอ
ก็ไม่ถึงเราแจกไปเลย
อ๋อเหรอ
โอ้ยสังขารแม่ไอติมครับแม่วิ่งแล้วแม่
แม่
แม่จะ
ไม่เอาหน่อย
วิ่ง
ไปแล้ว
ไม่เอาหน่อย
ไปแล้วรถสตาร์ทแล้ววิ่งแม่แม่เอากี่อันจ๊ะอันเดียวไม่
วิ่งแล้วแม่จะไปแล้วแม่ แม่เอาไปฝากลูกฝากอะไรได้แม่
เออ อ้าวลูก
หลานแม่ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ อ๋อ
อ้าวเดี๋ยวนะ
ทำไมผู้หญิงไม่อยู่อ่ะ
ทำไมวะโอ้
เดี๋ยวลูกหลานแม่ไม่อยู่สักคนเลยงั้นเราไปปล้นแม่กันเถอะ
แม่เอาไอ้ลูกสาวไปสักคนไหมแม่
โอ้ยเฮ้ย
อ่ะกี่อันดีจ๊ะ
เอาสองอัน
สองอันได้เลยจ้ะ
ได้ครับ ครับ
โอ้มันก็ใกล้หมดแล้วนะ
โอเค
ในขอนแก่นมีอีกที่หนึ่งตลาดผลไม้ขอนแก่น
ตลาดผลไม้
มันจะมีนี่ไงคนที่เขาขนผลไม้กันเผื่อเขาอยากกินอะไรเย็นๆ
อ๋อ เผื่อเขาจะเทรดกับเราได้
ฮะฮะฮะ
แปลว่าอะไรวะ
คือ
แลกไงเทรดเนี่ยเหมือนเทรดอันนี้
อ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปตลาดผลไม้กันเลย
ไป เจอกันตลาดผลไม้
ไกลไหม ไป
จ้า
ทำไมแถวนี้มันหอมนักวะ
หอมข้าวอยู่
หอมข้าวดิ แล้วไอติมเราจะหมดหรือยังนะผมหิวข้าวแล้วพี่บุ๊
จะเป็นคนเดียวที่พวกหนูฝากความหวังไว้ได้
เราเจรจาเหรอ
เอาถามนี้เอาไอติมมาแลกข้าวได้เปล่าเนี่ย
พี่มาแจกไอติมพี่อยากเอาไอติมแลกข้าวไม่มีตังค์แล้วตอนเนี้ย
ครับเอาไอติมแลกข้าวได้ไหมครับ
เอาถังไอติมลงมาเลย
ยกถังไอติม
ได้ทั้งถังเลยเหรอ
ขอแบบอ้อนวอนหน่อย
อ่ะคนแก่
วันนี้มาแจกไอติมแล้วลืมถือตังมาเอาไอติมมาแลกข้าวได้ไหมครับ ฮะพี่มีข้าวอะไรบ้างครับตอนนี้พี่ก็จะบอกว่าอ่านป้ายสิน้อง
อ๋อพี่เขาให้สี่จานเลยใช่ไหมพี่แลกได้สี่จานเลย
สี่จาน แต่เราจะบอกเขาไหมว่าไอติมเราเหลืออยู่แค่2 คน
อันไหนแพงที่สุดน่ะ
เรื่องแม่
มา เขาให้ฟรีแล้วยังจะเลือกแพงอีกเหรอ
คุ้มซะด้วย
กะเพราหมูกรอบ
เอากะเพราเนื้อเปื่อยไข่ข้น <laughs> สั่งเยอะแล้วด้วย
เนื้อเปื่อยไข่ข้นอีกหนึ่งสองเอาอะไร
เส้นเล็กพิเศษ
เส้นเล็กพิเศษ
สั่งเขานู่นสั่งเขานู่น
โอ้โห
เพื่อนเอาอะไร
คุณมาสั่งผมได้ไงคุณสั่งเขา
อ่ะอันนี้คือเราให้ใช่ไหม
ใช่เขาให้แล้ว
ให้
เอากะเพราหมูสับครับ
นี่
พิเศษไข่ดาว
มาขอเขาเอาพิเศษกันทุกคนเลยโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปรอกินกัน
ตอนนี้อิ่มแล้วเอาไปไหนกันหมดแล้วไปพี่บุ๊กกลับเลยอิ่มแล้ว อ๋อจะแจกไอติมเขาอยู่เจ้าของร้านก็ไอ้นี่นะ เอาไอติมแลกกับข้าวพี่ปุ๊กเขาเราต้องแจกเขาหมดไหมเขามีกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5เอาสัก5คน
มาตักมา
เหลือเยอะปะเนี่ยอุ้ยเหลือนิดเดียว
ใช่ใช่ตักได้อะ
เดี๋ยวผมเรียก ลูกค้าให้เราแป๊บ
มันอะบอกเรียกลูกค้าก่อนแต่มันเอาไม้มาไว้นี่
เอาไอติมไหมพ่อแจกฟรีเอาพ่อไอติมก่อนครับงั้น
ว่าแล้วก็ซอยจูสักถุงนะพ่อนะยังไม่อิ่มไอ้สองเอ็งตักมาอีก2ถ้วยดิเอาไว้ให้หมดเลยโอ้ย6ติมพี่ติม
ไป
ครับ
ไอติมครับ
ขอบคุณครับ
ค่าข้าว ค่าข้าวครับ อากาศร้อนๆนี่ครับ
พี่ไม่หิวก็ต้องกินแหละไม่งั้นก็ไม่ได้แหละค่าข้าวแล้ว อีกอันนึงอันนั้นให้ป้อนไหมเหมือนมือจะไม่ว่าง
เฮ้ย
กับข้าวเขาอร่อยเอาครับ
ครบแล้ว
เอาครบแล้วเหรอ
นี่ไงพี่แก๊ปไงแจกเลย
พี่แก๊ป
ของหวานกินข้าวแล้วกินหวานไปแล้ว
เดี๋ยวแม่ไอติมจ้ะ
ทำเองเหรอ
จ้ะเขาทำจริงๆเราก็ไม่ได้เจตนาจะมาทำดีอะไรหรอกแต่เหมือนกับว่าเราก็เห็นไอ
อ่า
เฮ้ย
ติมมันอยู่
ไอติมไหมครับไอติมแจกฟรีแล้ววันนี้ไอติมเหลือที่กูคุยกับใครอะ
เอาไอติมให้พี่หน่อยพี่ไหว้เถอะ
มันจะหมดแล้วพี่จะได้กลับบ้านสักทีป่ะ
โอ้ยกำลังจะพูดว่าวันนี้เราก็ไม่ได้เจตนาที่จะหวังผลให้มันเป็นแบบนี้เราแค่โอเคอยากออกมาแจกไอติมกัน relax กันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จากวันนี้ที่เราไปมาหลายที่ที่เราไม่เคยไปปกติเราจะไปห้างไปโรงเรียนไปนั่นนู่นนี่แต่วันนี้ที่ที่เราไปแบบมันบ่แม่นหม่องที่เขาคิดเอาไว้นะ
ใช่ อ่า
เป็นคิว
ตามข้างทางตามแบบว่าคน
ใช่ เป็น homeless
อ่า
ใช่
เป็น homeless ซึ่งบอกจริงปูอยู่ขอนแก่นแต่ปูก็ยังไม่เคยไปเลยนะ
ใช
ผมก็ไม่เคย
่
จริงไหม
ผมเคยเห็นแต่ว่าไม่รู้ว่าเยอะขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่แล้วเชื่อว่าในขอนแก่นนะยังมีอีกหลายที่ที่เรายังไม่เคยไปฉะนั้นเราได้คอนเทนต์ไปเผื่อ
ถูก
kot green ละเพราะ kot green ชอบทำกระทะยักษ์เราเดี๋ยวเราจะไปถาม
นะ
kot green อีกทีนึงว่าเขาสนใจไหมที่จะไป
ร่วมกระบวนการ
homeless กับพวกเราดังนั้นถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe ให้เราแล้วก็เพื่อนๆของเราทุกคนด้วยแล้ววันนี้ขอบคุณ mr peud มาก
ครับผม
แน่ถ้าไม่ได้คุณนี้เราก็ไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกัน
ต้องกลับไปถ่ายคลิปต่อ
เอ้ยเดี๋ยวเราไปช่วยเดี๋ยวเราไปช่วยไปถ้างั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
เอาของลงเลยพี่เอาน้ำเอาอะไรออกมาก่อน
อ๋อ ทิชชู่กูฮะ อะไร ไปไหนมา ไปข้างนอกมาไปถ่ายคลิปไปถ่ายคลิป ทางไอติมไง
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวหนูก็ว่าอยู่ไม่ใช่อะไรเพราะหนูหาถังไอติมเพราะหนูต้องเอาถังไอติมไปคืนเขา
นี่ไงถังไอติม
อ้าวเดี๋ยวนะคุณบอกว่าหนูม่วงให้คุณไปแจกแต่ทำไมหนูม่วงไม่รู้เรื่อง
ใครบอกให้พี่ปูไปแจกหนูยังไม่ทันได้บอกอะไรเลย
ยังไงพี่ปุ๊นี่หลอกผมไปอะไรเนี่ยร่วมขบวนการขโมยไอติมไปแจกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อันนี้ไม่เอาไปแจกหมดเลยเหรอ
นี่แจกทั้งหมดแล้วเนี่ยเกลี้ยงแล้ว
เอาแล้ว
ปูกับไอ้สองเห็นมันนั่งนิ่งๆอยู่บนรถ
ไม่ใช่เพราะว่าหนูจะเอาถังไอติมกับข้างในไปคืนเขาแล้วเขาก็จะจ่ายตังค์ให้เหมือนเดิมอย่างงี้ไง
ก็ใช่นี่ไงถังไอ้
ผมไม่รู้แล้วไปละ อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
อะไรนะนี่ไงถังไอติมนี่ไงก็เอาถังไอติมไปคืนเขาสิ
เอาแล้วข้างในเรา
หมดแล้วด้วย
ข้างในไปไหนเฮ้ย
ฮะ
ข้างในไปไหนบอกเขา
เอาไปแจกหมดแล้วสิ
เนี่ยเต็มปากเต็มคำเลยนี่
ปุ๊มานี่ก่อนปุ๊จะเดินไปไหน
เดี๋ยวพี่หนูเอาพี่ปู
โอ้
พี่ปูแล้วเรื่องนี้คือยังไงแล้วพี่รู้เรื่องกับเขาไหม
ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไปแล้วพี่ไม่รู้
พี่อย่าเพิ่งดิ
พี่ไม่รู้เรื่อง
พี่ปูมานี่เลย
ไปอะไร
เดี๋ยวนี่ให้โยนเดี๋ยวให้โยนหนูไปด้วยให้โยนหนูไปด้วย
ไอ้หัว เงินอ่ะมานี่
พี่ปืนมาดิ
อะไร พี่เดินผ่านมาปุ๊บเขาก็ลากพี่ขึ้นรถไอ้ซาเล้งเก่าๆคันนั้นจะพังอ่ะไอ้หนูคือไม่รู้เรื่องเหรอที่เขาไป
เออไม่รู้
โป๊ะทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ขอโทษได้ไหม
ทำไมบอกผมว่าหนูม่วงให้พี่เอาไปแจกแต่ว่าหนูม่วงไม่รู้เรื่อง
ขอโทษได้ไหม
ก็โคนผมสักทีไง
พี่ปืนคือไม่รู้คือไม่ได้เตรียมอะไรกันคือ
ไม่พี่กำลังจะเดินเข้าสตูแล้วคนนี้เขาบอกว่าเอ้ยไปถ่ายคลิปช่วยพี่หน่อยเว้ยไอ้หนูม่วงให้ไปแจกไอติมพี่ก็บอกโอเคโอเคเดี๋ยวก็ไปกับเขา
น้องโอบอกว่าเอาไปแจกได้มันเป็นคอนเทนต์คำรู้ไม่ว่าหรอก
เอาละ เอาแล้ว
อ้าว
ลามมาโอแล้วทีนี้
ไม่มันเป็นคอนเทนต์ไง
พี่มาโอบอกว่าไปถ่ายได้เอาไปถ่ายได้เลย
ได้ไง
เราเอาไปถ่ายคอนเทนต์เขาไม่ว่า
แน่ใจนะ
ใช่เชื่อพี่มันได้เอาไปแจกได้
เอารับเรื่องเลยมึงทีนี้
อ้าว
เอารวมมา
เหวอเลย พี่
เอา
พี่
เอา
ก็เห็นว่าเมื่อคืนไปเคลียร์กันแล้วก็คือนึกว่าไปเอาไปจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
เคลียร์อะไรหนูยังไม่ได้เคลียร์หนูไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นหนูรู้แค่ว่าวันนี้หนูจะต้องเอาของไปคืนเขาแล้วเขาก็จะให้ค่ามัดจำหนูกลับมา
เดี๋ยวเอาอะไรไปคืน
เอาถังไอติม
แล้วอันนั้นเขาเรียกว่าอะไร
ถังไอติมไง
ถัง แต่ไม่มีไอติม
เอาอย่างนี้อย่างน้อยพี่ปุ๊กก็ได้เอาไปแจกคนอื่นอย่างน้อยหนูก็เอาถังไปคืนเขาแล้วเราก็ได้ค่ามัดจำมาเหมือนเดิมเพราะงั้นหนูก็เลยไม่เป็นไรหนูก็ให้พี่
เกือบได้จ่ายคนเดียวแล้วไหมล่ะมิสเตอร์ปื๊ด
เออผมเกือบอะไรอ่ะไม่เกี่ยวกันดิพี่อะแจกจริงเดี๋ยวพี่โดนหลอกไปไงหนู
ไม่ได้หลอกไปด้วยกัน
แล้วเอาไฮโยหนูมากินอีก
ไฮโยมันมีรสใหม่แล้วคุณมากินอะไรรสเดิม
จะทวงทำไมเนี่ยเขาอุตส่าห์ไม่เห็นแล้ว ไอ้ต้า
อันเนี้ยหนูไม่มีปัญหาพี่จะเอาไปเลยก็ได้แต่หลังรถอะหนูว่าหนูจะเอากลับไปให้แม่หนู
อุ้ย
อันนี้พี่ก็เอาของเขามาเขาจะเอาไปให้แม่เขา พี่ก็หยิบแล้วก็มาแกะกิน
พี่ปุ๊
โอ้ยลูกไม่ใช่แดง
วันนี้ก็ขอบคุณความรู้แล้วกันวันนี้ที่ไม่โกรธเราแล้วก็ขอบคุณมิสเตอร์ปื๊ดที่อุตส่าห์มาร่วมกระบวนการแม้ถึงแม้ว่าจะถูกหลอกมาโอ้ยกูจะปิดคลิปโอ้ย ถึงแม้จะโดนร่วมกระบวนการกับเราก็ตามอะเขาไม่รู้เรื่องจริงเพราะว่า
ใช่
พวกเราก็ยกมากันจริงๆแหละ
แต่ว่าสนุกมาก
จริงเหรอพี่
พี่ไม่เคยไปทำอะไรแบบนี้เลย
ก็หลอกมันไง
พอไปทำปุ๊บรู้สึก ไปละ
รู้สึกดี
เอาเงียบ
ไปแล้วอ้าว
ไม่มันเขินเพราะตอนแรกอะเราคิดว่าเราจะไปแค่โรงเรียน
สรุปก็คือง่ายคือทั้งหมดทุกอย่างเรื่องเกิดจากพี่มาโอบคนบอกพี่
ใช่
ที่ไม่เชื่ออะไรคน homeless ขนาดเงินไม่มีเงินซื้อกางเกงเลย
แต่วันนี้ไป homeless จริงๆไปไม่คิดว่าจะไปเจอ homeless จริงๆแล้ววันนี้
อ๋อ
มิสเตอร์ปื้อก็พาเราไปที่ homeless จริงๆเลยเดี๋ยวคุณไปรอดูในฟุต
homeless แจกของ homeless
มันดีมากคุณจะถ้าคุณดูฟุตปั๊บคุณจะใจฟู ว้าว